ขนาดล้อเนี่ยจะเป็น สิบเก้า นะคะ จะเป็นระบบดิสเบรก สี่ ล้อนะคะ อ่า เปิดขึ้นลงแบบระบบออโต้ไฟฟ้านะคะ ลูกค้า โอ้โห สบายมากนะคะ ทัศนวิสัยเนี่ยดีเยี่ยมนะคะ มีหลังคาสลูปมาให้ด้วยนะคะ โอเค นี่เลย อ่า สวัสดีค่ะ กิ่งแพนด้าค่ะ วันนี้กิ่งจะพามาชมกับเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ สองจุดสอง เอ็กซ์ ดี แอล คันนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ด้านหน้านะคะ อ่ะ ด้านหน้าจะเป็นโลโก้ Mazda นะคะ ตัวโตๆ เด่นชัดมากนะคะ จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ข้างหน้าให้ สี่ จุดนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นกระจังหน้า โอ้โห ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์มาเนี่ยระบายความร้อนได้ดีมากๆนะคะ หน้าเนี่ยจะกว้างเลยนะคะ ขับไปไหนมาไหนไม่ต้องกลัวเครื่องยนต์ร้อนนะคะ นี่ระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวกิ่งจะพาไปชมรอบๆตัวรถนะคะ ตามกิ่งไปเลยค่ะ ค่ะ ถัดมาด้านข้างของตัวรถนะคะ ขนาดล้อเนี่ยจะเป็นขนาด สิบเก้า นะคะ ขนาดล้อเนี่ยจะเป็น สิบเก้า นะคะ จะเป็นระบบดิสเบรก สี่ ล้อนะคะส่วนยางรถเนี่ย โอ้โห ใช้งานได้ยาวๆนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ยังใช้งานได้ดีเยี่ยมนะคะ ตัวรถเนี่ยจะสูงนะคะ ขับไปไหนมาไหนมองไกลๆ โอ้โห มองเห็นได้ดีเยี่ยม ทัศนวิสัยดีเยี่ยมค่ะคันนี้ค่ะ ด้านข้างนะคะ อ่ะ คิ้วจะดีไซน์มาเป็นแบบโครเมียมนะคะ ดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสปอร์ต สวยนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวรถจะขึ้นลงได้ง่ายนะคะ ประตูเปิดง่ายปิดง่ายนะคะ อ่า นิ่มมากไม่ต้องออกแรงเยอะเลยค่ะลูกค้า นี่ค่ะ เปิดปิดขึ้นลงสะดวกนะคะ ขึ้นลงสะดวกไม่สูงไม่ต่ำมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถกันเลยค่ะ ค่ะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ นี่จะเห็น Mazda ตัวกลมๆใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดนะคะ และจะมีไฟท้ายดวงที่สามอยู่ตรงข้างหลังรถด้านบนอย่างนี้นะคะ อ่า และที่สำคัญเจ้า Mazda รุ่นนี้ โอ้โห ไฟท้ายสวยหรูค่ะ ลูกค้ากลมๆนะคะ ขับกลางคืนเนี่ยมองเห็นได้ชัดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังของตัวรถกันเลยค่ะ อ่า เปิดขึ้นลงแบบระบบออโต้ไฟฟ้านะคะ ลูกค้า นี่ที่เก็บสัมภาระของเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะคะ บอกเลยว่ากว้างนะคะ กว้างเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ อ่ะ ไปไหนมาไหน เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มากๆนะคะ และรุ่นนี้มียางสแปร์ มียางสำรองมาให้ครบ เครื่องมือครบ แม่แรงครบนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องเดินทางไกลนะคะ มีสำรองให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รับประกันเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในตัวรถกันเลยค่ะ อ่ะ นี่เป็นออโต้ไฟฟ้านะคะ ลูกค้า อ่ะ และจะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ มีกล้องถอยหลัง มีเซ็นเซอร์พร้อมนะคะ safety สุดๆ โอเค เดี๋ยวตามกิ่งไปดูภายในตัวรถกันเลยค่ะ มาดูฝั่งคนขับกันก่อนนะคะ อ่ะ เบาะเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าปรับไฟฟ้าสามารถเซตไว้ได้ด้วยนะคะ อ่ะ เนี่ยเราปรับ อ่ะ หน้าหลังนะคะ ขึ้นลง โอ้โห ไฟฟ้า นี่ค่ะ อ่า ขึ้นสะดวกนะคะ ลูกค้าขึ้นลงสะดวกนะคะ อ่ะ นี่ อ่า โอ้โห สบายมากนะคะ ทัศนวิสัยเนี่ยดีเยี่ยมนะคะ ตัวรถเนี่ยจะไม่ต่ำ และจะมองเห็นไกลๆเวลาเราขับรถ เกิดมีสุนัขอะไรขวางด้านหน้าเนี่ยก็คือสบายมองเห็นชัดเจนนะคะ ค่ะ ด้านในนะคะ คันนี้จะเป็นระบบ Push Start นะคะ นี่เป็นระบบ Push Start พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ โอ้โห พวงมาลัยเบามากเลยค่ะลูกค้านะคะ ภายในกว้างนะคะ ดีไซน์มาเป็นสีดำนะ พวกระบบข้างในเนี่ยบอกเลยว่า โอ้โหหรู ใครเข้ามาชมรถเนี่ย อื้อหือ ใครได้เข้ามานั่งรถ จะเป็นอันต้องชมรถเราแน่นอน และนี่เลยนะคะ สั่งการจากจอด้วยปุ่มได้เลยค่ะ นี่นะนะคะ สั่งการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร บันเทิง ฟังเพลง หรือ Navigator นะคะ กดสั่งการได้เลยนะคะ หมุนสั่งการได้ โอ้โห หรูมากนะคะ หรูหรามากลูกค้า นี่เจ้าตัวนี้นะคะ มีหลังคาสลูปมาให้ด้วยนะคะ โอเค นี่เลย อ่า นี่ค่ะลูกค้านะคะใครอยากขับชิลๆนะคะบรรยากาศเย็นๆนะคะเปิดหลังคาโอ้โหสลูปขับดีเยี่ยมนะคะอ่ะเราจะปิดแล้วก็กดปิดนะคะ อ่ะอยากเปิดแอร์ชิลๆนะคะก็ก็ เปิดได้เลยนะคะสั่งการปิดแล้วก็เปิดแอร์นะคะความสว่างมันก็จะเพิ่มขึ้นตรงนี้นะคะหรือถ้าเราไม่อยากเปิดอ่ะแล้วก็ นี่เลยค่ะปิดได้นะคะลูกค้าค่ะคันนี้ขับน้อยมากๆนะคะเลขไมล์จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะคะรถใช้งานน้อยมากๆนะคะลูกค้าโอ้โหใครเข้ามาชมรถเราเนี่ย เป็นอันต้องยกมือให้นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยนะคะว่าจะกว้างขนาดไหนตามกิ่งมาเลยค่ะค่ะด้านหลังนะคะก็กว้างพอสมควรเลยนะคะไม่อึดอัดไม่แออัดนะคะจะมีแอร์มาให้สองจุดก็คือเป็นสองตัวอย่างนี้นะคะอ่ะระบายความร้อนโอ้โหทั่วถึงแน่นอนนะคะความเย็นเนี่ยจะหมุนเวียนในรถดีเยี่ยมเลยนะคะดีเยี่ยมเลยความเย็นเนี่ยแอร์เย็นฉ่ำมากๆสำหรับคันนี้นะคะและมาพร้อมกับนี่เลยนะคะ อ่ะ เป็นที่พักแขนพร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะคะนี่อุปกรณ์ต่างๆก็คือ เดินทางไปไหนมาไหนอ่ะ อยากนั่งชิลๆสบายๆเราก็มีที่พักแขนมาให้พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวกิ่งจะสาธิตการพับเบาะหลังให้ดูนะคะว่าจะพับได้กว้างขนาดไหนตามกิ่งมาเลยค่ะค่ะสำหรับใครที่มีสัมภาระเยอะต้องการจะพับเบาะนะคะคันนี้สามารถพับได้ขนาด หกสิบ สี่สิบ เพิ่มความกว้างและบรรจุสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะนี่เลยนะคะ นี่ด้านนี้จะเป็นแบบพับแบบขนาด สี่สิบ นะคะอ่ะถ้าเกิดมีผู้โดยสารมาด้วยก็จะนั่งได้แล้วฝั่งนี้ก็จะวางของได้นะคะเดี๋ยวกิ่งจะพับด้าน หกสิบ ให้ดูนะคะโอเคตามกิ่งมาเลยค่ะอ่ะค่ะ ทางอีกฝั่งนึงก็สามารถพับได้เช่นกันนะคะนี่นะคะพับขนาด หกสิบ เพิ่มความจุของสัมภาระได้เยอะทีเดียวนะคะนี่เลยค่ะ สำหรับใครที่มีสัมภาระไปไหนทางไกลสามารถพับเบาะได้นะคะคันนี้เจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะคะซื้อไปคุ้มแน่นอนค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้กิ่งพามามาชมกับเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าไฟแนนซ์จัดเต็มจัดหนักจัดได้เต็มนะคะ ใครอยากชมรถจริงสามารถเข้ามาได้ที่เต็นท์รถ Panda Speed นะคะตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์หัวหมากก่อนถึงสถานีรถไฟหัวหมากหรือท่านใดอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า สาม เจ็ด สี่ นะคะเป็นเบอร์ของกิ่งเองนะคะยินดีให้บริการค่ะค่ะสำหรับวันนี้กิ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ